วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่ฟังแค่ชื่อก็รู้สึกฮึกเหิมแล้ว นั่นก็คือ สู้ดิวะ ผู้ที่เปลี่ยนโรคมะเร็งร้ายให้กลายเป็นบทเรียนชีวิตสุดยิ่งใหญ่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสรุปหนังสือที่อ่านแล้วเหมือนได้เพื่อนซี้มานั่งคุยด้วย แถมเพื่อนคนนี้ยังพร้อมจะกระชากคอเสื้อแล้วบอกว่า เฮ้ย สู้ดิวะ ยามที่เรากำลังท้อแท้หมดกำลังใจ หนังสือที่ว่านี้ก็คือ สู้ดิวะนั่นเองครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หนังสือที่เล่าเรื่องการต่อสู้กับโรคมะเร็งนะ แต่มันคือคู่มือเอาตัวรอดในวันที่ชีวิตเจอวิกฤต ที่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน เงิน ความรัก สุขภาพ หรือจะอะไรก็ตามแต่ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนโดนจับกดน้ำอยู่ คุณสามารถหยิบจับเอาบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้ได้หมดเลย เรื่องราวในหนังสือสู้ดีวะเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้เขียนตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หรือที่ในยุคนี้เราอาจจะเรียกได้ว่า game over ในสายตาใครหลาย ๆ คน คือหมอบอกว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงจะฟุบ หมดแรง หมดอาลัยตายอยากไปแล้วใช่ไหมครับ เหมือนโดนฟ้าผ่ากลางแดดเปรี้ยง ๆ เลยล่ะ แต่คุณบิ๊กบุญเลือกที่จะไม่เป็นแบบนั้น แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับตั้งสติและเลือกที่จะสู้ครับ การสู้ของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การเข้ารับการรักษาตามปกติอย่างเดียว แต่เป็นการสู้กับความคิด สู้กับความกลัว สู้กับความสิ้นหวังในใจตัวเองด้วย มันเหมือนกับการที่เราต้องเล่นเกมที่ยากที่สุดในชีวิต แต่เราดันต้องเป็นคนออกแบบกลยุทธ์การเล่นเองทั้งหมด แถมเกมนี้ไม่มีปุ่ม restart ด้วยนะ เมื่อมะเร็งคือบททดสอบ ไม่ใช่จุดจบ คุณบิ๊กบุญเล่าถึงประสบการณ์การต่อสู้กับมะเร็งด้วยมุมมองที่โคตรจะต่างจากที่เราเคยเห็นมาเลยครับ แทนที่จะจมกับความเศร้า เขาเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันและเข้าใจชีวิตมากขึ้น มันเหมือนกับที่คนส่วนใหญ่เอาแต่วิ่งตามหาความสุขในอนาคต แต่พอคุณบิ๊กบุญเจอวิกฤต เขาเหมือนได้ปลดล็อก skill พิเศษ ที่ทำให้เห็นคุณค่าของลมหายใจแต่ละวินาทีได้อย่างชัดเจน ในหนังสือเล่าว่าการต่อสู้กับมะเร็งมันโหดร้ายยังไงบ้าง ตั้งแต่การทำเคมีบำบัดที่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ผมร่วง อาเจียน กินอะไรก็ไม่อร่อย บางทีก็เหมือนโดนซ้อมจนน่วมเลยแหละครับ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวไม่หม่นหมองจนเกินไป คือการมองโลกในแง่ดี และมุกตลกเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่สอดแทรกเข้ามาทำให้เราได้หัวเราะทั้งน้ำตา เหมือนดูหนังดราม่าที่มีฉาก comedy มาคั่นเป็นระยะระยะเลย ประเด็นสำคัญที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำมากๆ ก็คือเรื่องของทัศนคติ ผู้เขียนแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์จะแย่แค่ไหน ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองได้ ชีวิตก็ยังมีแสงสว่างเสมอ มันเหมือนกับที่อยู่ดีๆ ฝนตกหนักมาก แต่ถ้าเรามองว่า เออ ดีเลย ได้นอนพักผ่อนอยู่บ้าน แทนที่จะบ่นว่า โอย ฝนตกอีกแล้ว ความรู้สึกมันก็ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมครับ ชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนแค่เรื่องการต่อสู้กับโรคนะครับ แต่มันสอนให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ การได้ใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารัก การดูแลสุขภาพกายใจของตัวเอง การให้อภัยตัวเองและคนอื่น และที่สำคัญคือ การยอมรับความจริง สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ก็แค่ปล่อยไป ในหนังสือมีช่วงที่เล่าถึงการที่เขาต้องอยู่กับความไม่แน่นอน และการที่ต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ซึ่งนี่คือบทเรียนที่คนยุคนี้ควรมีมากๆเลยนะครับ เพราะโลกเรามันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคง พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้ การปรับตัวและการยอมรับความจริง คือหัวใจสำคัญของการมีชีวิตรอดในยุคนี้เลยแหละครับ ข้อคิดและกำลังใจสำหรับคนยุคนี้สำหรับคนยุคนี้ที่ต้องเผชิญกับความกดดันรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่แข่งขันสูง ปัญหาเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพจิตที่เปราะบาง ผมอยากบอกว่า หนังสือสู้ดิวะ จะเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยตบไหล่คุณเบาๆ แล้วบอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรนะเว้ย มึงเก่งอยู่แล้ว สู้ดิวะ มันสอนให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไร ขอแค่เรามีสติและทัศนคติที่ดี เราก็จะหาทางออกได้เสมอ และบางทีวิกฤตเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นไปอีกขั้นก็ได้นะ ลองคิดดูนะครับ ถ้าผู้เขียนที่กำลังเผชิญหน้ากับโรคร้ายถึงชีวิต ยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ และถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น ๆ ได้ แล้วเราล่ะ ปัญหาที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้ มันอาจจะเล็กกว่าที่คิดก็ได้นะ อย่าเพิ่งยอมแพ้กับอะไรง่าย ๆ ครับ ชีวิตมันก็เหมือนเกมแหละ บางด่านก็ยากหน่อย บางด่านก็ง่ายหน่อย แต่สิ่งสำคัญคือเราไม่กดปุ่มยอมแพ้เสียก่อน และจำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้สู้คนเดียวนะ หนังสือสู้ดิวะ ไม่ได้มีแค่เรื่องการต่อสู้กับโรคมะเร็งเท่านั้นนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยมุมมองชีวิตที่ลึกซึ้ง ข้อคิดดีๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์ และที่สำคัญคือมันเขียนด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย อ่านสนุก เหมือนกำลังนั่งคุยกับเพื่อนสนิทจริง ๆ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์ในหนังสือสู้ดิวะเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากได้พลังใจเต็มเปี่ยม อยากเข้าใจชีวิตมากขึ้น และอยากรู้ว่าผู้เขียนสู้กับโรคร้ายด้วยวิธีคิดแบบไหนบ้าง ผมแนะนำอย่างยิ่งครับว่า คุณควรไปหาหนังสือสู้ดิวะมาอ่านด้วยตัวเอง รับรองว่าอ่านจบแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนชาร์จแบตชีวิตจนเต็ม100%เลยแหละครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ